สวัสดีค่ะ พบกับอ้อนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายค่ะ มีส่งมอบรถนะคะ ระหว่างที่รอฤกษ์งามยามดีนะคะของลูกค้า บ่ายสองโมงห้าสิบเก้านาทีนะคะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่รถแล้ว จะพามาชมรถอีกสักรอบนึงนะคะ คันหล่อๆคันนี้ เป็นสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด S นะคะ ตัว S เริ่มต้นสีขาว ราคาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะคะ นี่เลย เปลี่ยนล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยงาม คันนี้ไม่มีโหลดนะคะ ไม่ได้โหลด ความสูงก็จะมากกว่าเดิมนิดนึงนะคะ เพราะว่าคันนี้เดิมๆเนี่ยจะเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ยางของนิโตะค่ะ แม็กจะเป็น ดี วัน เอส แอล นะคะ นี่จัดเทพๆกันมาเลย อันนี้ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ ว่าจะจัดสีอะไร ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง นี่นะคะ ในส่วนของด้านหลัง อ่า ซีรีส์ยางลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ จะโหลดเตี้ยหรือว่ายังไงจัดส่งให้ได้ตามต้องการเลย ส่วนด้านท้ายนะคะ นี่ในรุ่นเกรด S จะไม่มีติดตั้งกันชนท้ายมาให้นะคะ มือจับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย เดี๋ยวเอาพาไปชมด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำนะคะ ตัวแผงประตูสีดำ เบาะก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะ เดินตะเข็บได้สีขาวทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของสี่ประตูด้วยด้านล่างเอ้ยด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวมาตรวัด นี่นะคะ ในรุ่นที่เป็นเกรด S อ่า แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ นี่รองรับ ยู เอส บี ด้วยนะคะ สามารถใช้ ยู เอส บี ได้ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ นี่ เดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของรถกันนะคะ คุณไพรัตน์นะคะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างเห็นรถ
สวยครับ
สวยถูกใจไหม อันนี้เราเลือกเองเลยนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
เลือกเองครับ
เลือกเอง จัดทรงเอง ตามต้องการ
ครับผม
อ่า ทีนี้ขอสอบถามนิดนึง ทำไมถึงเลือกซื้ออีซูซุคะ
รูปทรงสวยครับ ประหยัดน้ำมัน
สวยประหยัดน้ำมัน
ครับผม
ก็ใช้อีซูซุอยู่แล้วใช่ไหม
น้อง น้องใช้ครับ
อ่า น้อง น้องชายฝาแฝดนะคะ
ครับผม
ใช้อีซูซุอยู่แล้วก็ซื้อกับอ้อไปแล้วแหละหนึ่งคัน
ครับ
อันนี้มาซื้อเพิ่มอีกหนึ่งคัน คันนี้ซื้อสดเลยใช่ไหม
ซื้อสดครับ
อ่า ทำไมถึงซื้อสด
<chuckles> แม่ถูกหวย
อ่าบอกนิดนึง นิดนึงข่าวดีข่าวดีอ่า
แม่ถูกหวยครับ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะ ออกรถไปขอให้เฮงๆก็แล้วกัน เนาะ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีมารับรถเนาะ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ให้ความไว้วางใจซื้อรถเป็นคันที่สองแล้ว นะคะ ก็คันแรกก็ดูแลกัน แล้วก็นี่คันที่สองอีกแล้วนะคะ ก็ยังให้อ้อได้ดูแลอยู่ แล้วก็หอบเงินมาชำระเลยใช่ไหมเงินสด
ครับ
<laughs> เงินสดมาจ่ายที่โชว์รูมเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมาได้ฤกษ์รับรถวันนี้นี่เองนะคะ ก็ขออวยพรนะคะปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหน
กลับบ้านครับ
อ่ากลับบ้านที่
ที่สุโขทัยครับ
ที่สุโขทัยนะคะ ก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ปีใหม่เจอพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ
ครับผม
เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับ ขอให้รวยๆเฮงๆ ก็ถูกลอตเตอรี่อีกหลายๆงวดก็แล้วกันเนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ